นิวน้องนั่งอยู่ตรงนู้น
จะจะหุบซ้ายขึ้นมา
นู่นนู่นน้องนั่งตรงนู้นไม่เอาไม่เอา
พร้อมยังครับ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันโดนกัน
น้องนิวน้องนั่งอยู่ตรงนู้นเห็นไหม
เออเดี๋ยวมันเข้าตาเขานะ ไปเล่นตรงนู้นไหม ฮะ ไปเล่นตรงนู้นไหม ไปไหม
ตลกเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็ออกจากโรงแรมมาแล้ว ออกจากโรงแรมมาแล้วนะครับมาเอารองเท้าแตะที่ลานจอดรถแล้วก็ขึ้นไปนอนกันต่อ
แต่ตรงนี้ไม่ต้องทำลูกเดี๋ยวมันโดนเข้าตาน้องนะ ปล่อยเลย
โลโลโล
ไปเล่นหญ้านู่นไป ไปเล่นหญ้าตรงนู้น ตรงนู้นหญ้า
อ่ะ ช่วงระหว่างรอนักดนตรีเรา check sound คุณบาสเขาจะแจกตุ๊กตาเลยเป็นของพี่ให้น้องหนึ่งตัวเอาบาสจับเลยลูก
ตา
จับเลย จับจับอันนี้ก่อนนะไม่ใช่จับของรางวัลมึง เรามาแจกรางวัลกันต่อเลยของรางวัลเรามีเยอะ ผู้โชคดีได้แก่หมายเลขสามเก้าเก้า
เฮ้ยไงได้แล้วไง
ตุ๊กตาล้มลุกจากพี่บาสครับสามเก้าเก้ามีไหมเอาขึ้นมาเลยบาสมอบน้องเลย ฮะ music สามเก้าเก้าตรงไหมอ่าโอเคตรงถูกต้องบาสมอบน้องเลย
สามเก้าเก้าเป็นเท่กันนู่นนู่น
เก่งนะ
ขับไม่ได้ตรงเนี้ยจูเอาไปให้
ให้น้องนิวอุ้ม อะไรปุย
เดี๋ยวอันนี้ดีกว่าขับคนละตาเปล่า เดี๋ยวจูขอขับได้ เดี๋ยวจูขอขับเอ็งยกสิ
อืมเห็นไหมขี้ฝุ่นเข้าตามัน
นิว อ่ะถ่ายรูปคู่กัน ที่จริงนะของลงกล่อง
เออของลงกองเหรอ โอ้เดี๋ยวมันรั่วนะไปโดน อุ้มน้องไหวเหรอ
ไปไหมเนี่ย
เออนักมวยเหรอ
พร้อมยังพร้อมยัง
เอาเมื่อยให้
พร้อมครับ
อ่ะ
เราเนี่ย
พร้อมครับ
เดี๋ยวขอ
ก็เอานะเอามือ
เราไม่ลูกเราก็จำบ่ได้แหละ
เดี๋ยวฟังพวกน้องๆมาเล่นหน่อยแนะนำตัวกันทีละทีละคนกันเลย
ต่อยเลยอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
ทีละคนกันเลยอ่ะอีฟเริ่มเลย
สวัสดีครับชื่ออับดุลลาติฟครับ
ต่อยเลย ต่อยอย่างนี้ต่อยอย่างนี้นี่ไงไม่ล้มหรอกต่อยเลยไม่ล้มไม่ล้มต่อยเลยอ่ะ
โทรศัพท์นี่กองกัน
ต่อยเลยนี่ไง
ชื่อเล่นชื่อติ๊บครับ
ต่อย
แม่ขายแกงครับ
<laughs> ต่อยเลยไม่ล้มไม่ล้มต่อยเลยนี่ไง
ตลาดหกเอ็ดครับ
นี่ปล่อยเลยต่อยเลย นี่ไง นี่ไม่ต้องจับไม่ต้องจับต่อยอย่างเดียว
สวัสดีครับผมชื่อลีฟครับ ก็
นี่
บ้านอยู่แถวนี้ครับเป็นกรรมการ
นี่ต่อยอีกต่อยอีก เร็วต่อยไหม
อ่าก็เป็นประธานกลุ่มยูวาครับ
ต่อยเลย
ขอบคุณครับ
เอาวางตรงนั้นแหละวางตรงนั้นแหละ
เอ่อชื่อว่าบูประกาศครับ
ต่อยเลย
บ้านอยู่หน้าสุเหร่าครับเข้าบ้านดึก
อ่าโอเคเดี๋ยวเชิญรับ รับฟังและรับชม
ต่อยเลยลูกต่อยเลยนี่
วงดนตรีวงชื่อมีชื่อวงไหม
ไม่ต้องกอดไม่ล้มหรอกไม่ล้มต่อยอย่างเดียว
อ๋อชื่อวงไม่มีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับไม่มีนะครับ
นี่ไม่ต้องอยู่ใกล้ไม่ต้องอยู่ใกล้มากไม่ต้องอยู่ใกล้ถอยออกมา
ครับผมครับ
เออต่อยเลย นี่ นี่
ผมเฉย
เออ
ผมเฉยไม่ต้องกลัว
เออ เดี๋ยวมันรั่วก่อนไอ้น้องนี่
โอ้ยเดี๋ยวมันลูกกันนะลูกไม่เอา
เรามาหรือเปล่า
บ่แล้วมาให้ได้มาแล้วมันลูกก็บ่เห็นลูกแล้ว
รู้จักบ่
นานกว่าจะทำใจ
เอาเสียงตบมือหน่อยฮะ
กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่าย เมื่อวันเวลา
ต่อยอีกต่อยอีก หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามา หมุน อ่าต่อยเลย ต่อยเลย
มันตัดสิน
นี่
ให้ต้องลาฉันคงไม่โทษที่เธอจากไปเพราะว่าเข้าใจ
เอาต่อยไหมต่อยไหม
ตลอดมา หมดเวลา
นี่ นี่
ต่อไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ คือความคิดถึงที่เธอ ไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ
โอ้ต่ำน้องลูก
ยอมอยู่กับความจริง
เอ้ยกินไม่ได้
แต่จะไม่ทิ้งเรื่องราวที่ดี ฉันจะมีเธอไว้ในหัวใจ หมดเวลา ก้าวต่อไป ไม่ต้องเหงา ฉันคงไม่โทษที่เธอ เพราะว่าเข้าใจตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอทน